ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ก็ได้นำเหรียญหลวงพ่อคูณครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับเป็นรับเสด็จนั่งยองนะครับ ปกติก็จะเห็นเป็นรูปครึ่งองค์เนาะที่เขา ออกมาเยอะ นะครับที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับ ก็ดูข้อมูลก็ทำออกมาไม่เยอะนะประมาณ 999 เหรียญนะครับ ก็คงใช่นะถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยนะครับผม ครับ ก็มีคนขอเช่าแหละแต่ผมก็มาเห็นว่ามันหายากครับ ก็เลยเก็บไว้ดีกว่านะครับ ก่อนนี้มาศึกษานะครับมาดูเพื่อศึกษานะครับ ครับก็เราดูไปช้าๆเนาะตอกโค้ดจนดุ้งเลยครับด้านหลังครับ นะครับผม ครับรอบขอบเหรียญก็ด้านในก็เรียบร้อยนะผมว่าครับไม่มีเนื้อปิ้นเนื้อ เกินอะไรเยอะนะครับก็ดูเรียบร้อยดี รูห่วงก็ดูเรียบร้อยดีครับผม ครับ ครับขอบ รอบตอกโค้ดก็ลึกนะผมว่า ครับก็น่าจะโอเคนะเพราะว่าครับผม ครับก็มาดูเพื่อศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แรกเช่ามาก็ผิวมันเกือบจะทึบกว่านี้นะครับมันเขาเก็บไม่ดีเนาะผมก็มาใช้ ในการแช่นะครับเพราะน้ำ ที่เขาเรียกกัน เครื่องดื่มที่สีดำแหละครับก็ออกอยู่นะครับเครื่องสนิม นะครับ ครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ท่านที่เป็นแฟน ที่เกี่ยวกับ เรื่องพระเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มีคนรุ่นใหม่เข้ามาวงการนี้เยอะนะครับ ครับก็ดูกัน มันก็มีทั้งแท้แล้วก็เก๊เนาะครับ ครับก็ดูความชัดความคมไว้ก่อนนะครับผมเนาะ ครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจด้วยดีนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับจะ ขอบใจขอบคุณมากนะครับผม